เอ้ยเบิ่งพุ่น <laughs> ดูนะคะแม่มั่งมีเดินออกนำหน้าพี่บัวเดินตามหลังนะคะแล้วรอลูกเจ๊ เจ๊ลำ ค่อยมาวิ่งด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ยพุ่น สองคู่ สิมีองครักษ์หลายอยู่ค่ะถ้าพี่อ้นบ่อยู่พ่อใหญ่เติงนี่องครักษ์หลาย หนูน้อยชุดแดงห่วงแห้งๆเลยค่ะแม่ๆ แก้ออกบ่ได้ได้ค่ะนี่ ใส่นอนพร้อมเลยบ่ ตัวใหญ่ตัวน้อย แม่สุดอะไรล่ะ โอ้ยเมื่อยพักผ่อนก่อนว่าซั่นเบิ่งมือหน่อยเกอ โยนลงสาการบินบ่
อย่าไปจมเขาหมดลูกเขายังมาแห่ง
<laughs>
มามามานี่จะเอาใส่ตะเขาดิ
หาวใส่พี่ เพิ่น
นี่ละแยกกันนี่ละเซ็ตแท้
วันนี้พาเดินอ้อมสระการบินนะคะแม่
น้ำมาหน่อย ไปน้ำมา
คือเห็นอันเลิศลักตอนหน่อยเนาะประเดิบประเดิบประเดิบอยู่
แนวน้ำลูกปูดีบ้านเรา
หนูน้อยชุดแดง วันนี้อาจจะเดินไกลนิดหน่อย
เดี๋ยวเราซ้ำมันยังมาไว้
แม่นบ่
ตีเบิ่งอย่าง
เฮ้ยท่านี่ไหมเฮ้ยเฮ้ย
เอาหน่อยนะแข่งกัน
จ้างอ้นก็เอาพี่เลิศขึ้นบ่ได้
แย่แต่ขอตกมือ
<laughs> แม่นเด็กหน่อยย่างไว้เด็กหน่อยบ่ได้ย่างค่ะแม่นัดแล่นเอา โอ้ ทางนั้นแล่นนะก้นเขามาตินั่นอาบน้ำบ่นั่นบ่ได้อาบคือกัน <laughs> เชิญน้ำบ่ได้อาบนาโนแล่นเนาะวันนี้นาโนไปย่างน้ำก้นเขาเด้อบัดนี้กับพี่เจลำ ย่างมาแล้ว อุ้ย เครียดแล้ว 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 เขาบ่ได้ไปทางตรง เขาบ่ได้ไปทางตรง ลูกเขาบ่ได้ไปทางตรง เออ อะไรมาทางพี่ <laughs> อุ้ย มาทางไม้ทางพี่
ผู้บ่าวสุดหล่อเด้อบาดนี้ ย่างกันหมู่นี่เนาะ
เฮ้ย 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 สิไปทางไหนล่ะ พ่อเซาแล่นเขาว่า เออ มันเมื่อย โอ้ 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 ต้องพญาเติง โอ้ ลงสระ <laughs> นี่น่ะ บุญน่ะ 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 <laughs> จักอีหยังได้ดอก อันแม่กับลูกคู่นี้ก็ได้ มาแล้ว วันนี้มีเพื่อนเดินเป็นเพื่อนเยอะเลย มั่งมีบอกว่ามีพี่บัวพี่ชื่น พี่เลิศเดินเป็นเพื่อนเลยวันนี้ <laughs> ดันหนาอย่างเดียวค่ะแม่เมย์ ไปหอดกันนอนเลยล่ะเดี๋ยวนี้ เป็นหยังบี โอ้ เห็นหมา เข้าใจว่าเขาสิมาเอาลูกเจ้าของซั่นบ่ ตัวน้อยๆ แล่นพักวอกพักวอกพักวอกพุ่น บ่ฮู้เมื่อย <laughs> พอเด้อ ว่าแม่นหัวเด้อ ว่าซั่น บ่ยากดอก เขาอยู่ข้างอยู่คือกันกับพี่อ้นอยู่นั่นล่ะ พี่อ้นอยู่ เห็นพี่อ้น เฮาก็เก็บขยะได้คือกัน ถ้าเขาออกจากห้องมา โอ้ แลบลิ้นแล้ว <laughs> ลูกข่อย ลูกข่อยแลบลิ้นแล้ว เก่งมากเลย จะได้รอบสระแล้ว เก่งมากเลย น่ะสู้ได้พุ่นสู้ได้พุ่นฮะพุ่นเบิ่งน่ะ <laughs> บ่ได้ย้านเด้อสู้ขึ้น <laughs> ไอ้หนุ่มชุดแดงสู้นะคะไอ้หนุ่มชุดแดงสู้ พุ่นพุ่น อย่าเฮาล่ะอย่าเฮาล่ะ อย่าเฮาล่ะเออเนาะล่ะเนาะอย่าเฮาล่ะ <laughs>
หัวถามบรรยายหน่อยพี่อย่าขับแต่รถถามบรรยายหน่อย
เก่ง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 
หัว หัว
แม่นโดนๆก็พอกันเทียค่ะก็จีบกันนั่นๆๆๆแวไปอีกแล้วนะตกคอแล้วนั่น อะไรสิพาแม่เลยเฮ็ดหยังลูก บุญละดันเขาอีกละ
หยุดอ่ะน้อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
รถมันละเออรถ
กันเครียดไอ้พ่อใหญ่เติงอีก
รถก็เลยอยู่ เนาะ เอาน้อยรีบเลยมา
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ อาชิเล่นเขาคอกเลยบ่ ฮะปุ่นปุ่น ไปเดินเกียกขี้ตม นี่
คอยเล่นหมวกที่มันดี
อืม
คอยเกียบ ที่มันบัวบานที่แง